สวัสดีค่ะพี่น้องผันพลือกันมั่งบายดีกันทุกคนนะมาพบกันแล้วค่ะกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นผันพลือมั่งเรามาติดตามชมกันค่ะ เริ่มต้นกันเหมือนเดิมนะที่แผนที่อากาศประจำวันค่ะแผนที่อากาศประจำวันวันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะที่ปกคลุมบริเวณของประเทศไทยตอนบนค่ะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วค่ะ ลักษณะอากาศพันนี้ค่ะทำให้ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมนะอ่าวไทยและค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะเริ่มมีกำลังอ่อนลงกันค่ะ ทีนี้ก็มาเลภาพถ่ายดาวเทียมค่ะภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณของอ่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกอ่าวไทยค่ะไม่มีกลุ่มเมฆปกคลุมในพื้นที่นะ อ่าเรดาร์ชุมพรค่ะก็สอดคล้องกับภาพถ่ายดาวเทียมค่ะภาพถ่ายดาวเทียมตรวจไม่พบกลุ่มเมฆค่ะเรดาร์ชุมพรก็เช่นกันค่ะตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ เรดาร์สทิงพระก็เหมือนกันค่ะวันนี้ตรวจไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่นะ รายงานอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าค่ะ ส่วนมากจะอยู่ทางตอนบนของภาคนะวันนี้วัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสค่ะอยู่ที่ที่เดิมค่ะที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่ตีเจ็ดหัวเช้าเล็กวานจนถึงตีเจ็ดหัวเช้าวันนี้นะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีการรายงานฝนเข้ามาเล็กน้อยค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะที่เกาะสมุยค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็มีเล็กน้อยนะที่จังหวัดยะลาและก็นราธิวาสค่ะ ค่ะพี่น้องคะจากข้อมูลที่เราแล่มาเล็กเดี่ยวใจนะมาเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันของภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะ โดยรวมๆเลยนะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะวันนี้มีเมฆบางส่วนค่ะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ โดยที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะประจวบนะมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีอากาศเย็นในช่วงเช้าค่ะ จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิค่ะวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะลมค่ะพี่น้อง บ้านเราก็ยังเป็นลมตะวันออกนะแต่จะมีการแบ่งความเร็วลมไว้ค่ะโดยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะความเร็วลมก็จะแรงว่านะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คลื่นค่ะวันนี้นะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะอ่าวไทยตอนบนค่ะคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรค่ะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมงวันนี้ออกเรือได้ตามปกติค่ะ ค่ะพี่น้องคะต่อไปเป็นการคาดหมายลักษณะอากาศที่มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ จากลักษณะอากาศที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเมฆฝน อุณหภูมิและการลมตะวันออกที่ยังคงพัดเข้ามาห้าภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะโดยที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตอนบนนะลักษณะอากาศจะมีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่นเนี่ยค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะลักษณะอากาศจะส่งผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะก็อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากเช่นกันค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็สรุปได้ว่านะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะก็ยังมีฝนนิดๆอุ้ยๆนะแต่ก็ไม่มากแล้วค่ะ สำหรับพี่น้องที่โทรสอบถามเข้ามามากว่าเด้อุตูช่วงนี้ยังพอมีฝนเลยไหมเพราะว่าอีรดน้ำต้นไม้มั่งอีใส่ปุ๋ยมั่งนะอุตูก็จะเรียนให้พี่น้องทราบว่าช่วงนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะก็จะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของอ่ะฤดูร้อนแล้วค่ะทำให้ฝนนะลดลงเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะไม่ต้องขาวฝนค่ะให้ใช้น้ำที่เก็บไว้หรือว่าจากแหล่งอื่นนะได้เลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็ขอจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีข้อสงข้อสงสัยและอยากจะสอบถามสภาพอากาศเพิ่มเติมเลยนะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ค่ะสาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์นะย้ำกันอีกที่ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กด subscribe ค่ะให้กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะ ไว้พบกันใหม่วันหน้าล่ะนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน